เลือกสีที่ถูกโฉลกกับปีเกิดจะร่ำรวยตลอดไปนะครับนักกษัตริย์ชวดจรวคันทอมาลงมาเสงมาเมียแม่วอกละกาจอกุลสีถูกโฉลกมีอะไรบ้างละหมอกฤษคลิปนี้มีคำตอบแล้วนะครับแต่ต้องบอกทุกท่านครับท่านที่ดูอยู่เนี่ยฝากกดแชร์กดถูกใจกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กิจคอนเฟิร์มหน่อยนะครับจะกราบขอบพระคุณนะครับและที่สำคัญครับฝากทุกท่านกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดดาวแบบเห็นโพสต์ก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยอด subscribe ขึ้นน้อยมากๆครับยังไงฝากทุกท่านตรงนี้กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กิจคอนเฟิร์มหน่อยกันละกันนะครับสำหรับท่านที่เกิดในปีหนูนะครับตามตำราที่รวบรวมมาหลายตำรานะฮะเขาบอกว่าสีที่เป็นมงคลเหมาะกับท่านที่สุดก็คือสีดำแล้วก็สีกรมท่าครับท่านที่เกิดในปีวัวนะฮะสีที่เป็นมงคลก็คือสีดำและก็สีเขียวครับท่านที่เกิดในปีเสือครับสีที่เป็นมงคลคือสีดำสีเขียวสีน้ำเงินครับปีกระต่ายครับสีที่เป็นมงคลคือสีฟ้าและสีเขียวครับปีมังกรครับสีที่เป็นมงคลคือสีฟ้าสีชมพูสีม่วงสีแดงสีเขียวอ่อนครับคนที่เกิดปีงูเล็กนะฮะสีที่เป็นมงคลก็คือสีแดงสีชมพูสีม่วงสีฟ้าอ่อนสีเขียวอ่อนนะครับปีม้าครับสีที่เป็นมงคลคือสีชมพูสีแดงสีส้มครับปีแพะครับสีที่เป็นมงคลคือสีแดงสีน้ำตาลสีชมพูปีลิงครับสีที่เป็นมงคลคือสีชมพูเข้มสีน้ำตาลสีแดงครับปีไก่ครับสีที่เป็นมงคลของท่านคือสีขาวสีชมพูอ่อนสีเหลืองครับปีม้าครับสีที่เป็นมงคลคือสีดำสีขาวและสีเทาครับปีหมูครับสีที่เป็นมงคลของท่านคือสีขาวสีชมพูอ่อนสีเทาและสีดำนี่คือสีที่ถูกโฉลกกับปีเกิดท่านตามนักกษัตริย์ไทยสองนักกษัตริย์ตามตำราจีนโบราณนะครับใครที่กดแชร์ขอให้โคตรรวยครับใครที่กดติดตามแบบเห็นโพสต์ก่อนขอให้เป็นสุดยอดเศรษฐีปลดหนี้ปลดสินในเร็ววันนี้เลยนะครับ